ฟ้าจะมาพูดกับทุกคนนะคะในเรื่องของการนึกภาพให้เปลี่ยนภาพจากหัวเนี่ยมาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงๆ ในคอร์ส Happy New Me อะค่ะ ใน episode ที่สี่นะคะ ฟ้าเล่าให้ทุกคนฟังว่าการที่เราอะค่ะจะใช้กำลังของจิตเนี่ยเพื่อโฟกัสภาพที่อยู่ในหัว แล้วให้ภาพนั้นเกิดขึ้นกับเราจริงๆ ก็คือการที่เราโฟกัสในระยะเวลาที่นานพอและ ด้วยความเข้มข้นที่มากพอ ทีนี้ตรงนี้มีมีรายละเอียดอยู่นะคะทุกคน ฟ้าจะบอกก่อนว่า เวลาที่เวลาที่ฟ้าพูดถึงเรื่องการทำสมาธิอะในที่เนี้ยฟ้าไม่ได้พูดถึงการทำสมาธิในเชิงของ เอ่อพระหรือว่านักบวช อันเนี้ยท่านทำสมาธิเพื่อให้จิตนิ่ง แต่ในขณะที่เราเป็นฆราวาสอะค่ะ เรายังมีความต้องการอยู่ เรายังมีความต้องการอยู่ การทำสมาธิคือสะพานเพื่อไปเชื่อมสู่จิต จิตของเราเนี่ยมีกำลังมาก มีกำลังมากๆ เพียงแต่ว่าเราอะไม่ได้รู้วิธีที่จะปลดล็อกเขา ยังไม่รู้วิธีที่จะนำกำลังของจิตอันเนี้ยมาทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการในชีวิต อ่า ทีนี้การที่เราจะทำให้ภาพนั้นนะคะ ที่อยู่ในหัวเนี่ยเกิดขึ้นกับเราจริงๆ ฟ้าจะ intro ไปในเรื่องของ ควอนตัมฟิสิกส์ ควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยคือ ทุกสิ่งที่เราเห็นนะคะทุกคนคืออะตอม อะตอมเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดค่ะ ถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ย แล้วแต่ละอันนะคะ เขาจะเกิดการสั่นสะเทือน แล้วเกิดการเชื่อมกันเป็นโครงร่างต่างๆ เออ และอันเนี้ยก็ทำให้เกิดสสารคือสิ่งที่เราจับต้องได้ในสามมิติ ร่างกายเรา สิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือเรื่องของแรงสั่นสะเทือน เรื่องของควอนตัม แต่ว่าในสนามควอนตัมเนี่ยมันจะเล็กกว่าระดับอะตอมไปอีก อืม ถ้าฟ้าอธิบายมันจะลึก เนาะ ทีนี้ฟ้าจะบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ จักรวาลหรือว่ามากกว่าโลกใบนี้ เขาคือเหมือนกับสนามพลังงานขนาดใหญ่ การที่เราต้องการอะไรคือการที่เราอะค่ะส่งคลื่นความถี่ออกไป แล้วเขาไปสั่นสะเทือนหรือว่าสั่นพ้อง สั่นพ้องในระดับเดียวกัน ทุกคนเคยเห็นนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาลูกตุ้ม หรือว่าเขาเรียกอะไรอะแม่เหล็กไหม ที่พออันนึงสั่นอะเขาจะไปเหนี่ยวนำให้อีกอันนึงสั่นในทิศทางเดียวกันอะ เออ อันนี้เดี๋ยวฟ้าเอาภาพมาให้ทุกคนดูนะคะ เพราะนี่เป็นหลักของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นในวันที่เราอะส่งคลื่นออกไปสู่ จักรวาลใช่ไหมคะ แล้วเราส่งคลื่น ไประดับแบบสอดคล้องในระดับเดียวกันอะ ก็เลยทำให้อันนั้นอะเกิดเป็นสสารบนหน้าเรา แต่การที่จะเกิดเป็นสิ่งนั้น ไม่ว่าเราจะอยากได้เงินเท่าไหร่ อยากจะให้เกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราอะ พอยต์สำคัญของการที่เกิดการสั่นสะเทือนแล้วเป็นสสารนะคะ คือมันจะต้องมีพลังโฟกัสที่เข้มข้นและนานพอ เพราะการที่เขาจะสั่นแล้วเกิดเป็นอันนั้นน่ะ มันจะต้องใช้เวลา มันจะต้องมีเรื่องของมิติของเวลาแล้วก็ระยะทาง เพราะเราอยู่ในโลกของสามมิติ เป็นโลกของจับต้องได้ แต่พลังงานอ่ะ เขาไม่มีตัวตน ถูกไหม พลังงานเขาไม่มีตัวตน จากสิ่งที่ไม่มีตัวตน จะเกิดเป็นสิ่งที่มีตัวตนหน้าตัวเรา ต้องอาศัยระยะทางและระยะเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราตั้งจิตอะค่ะ ก็เลยต้องทำด้วยความเข้มข้น คือเป็นหนึ่งเดียว และนานพอ ทีนี้ พอยต์สำคัญ ใครเคยแบบ โอเค ไปไลฟ์ ไป ไปโค้ชกับหลายๆคนใช่ไหม เขาก็จะบอกว่าเราอ่ะจะต้องเป็นคนนั้น คือเราอยู่ในความรู้สึกของการเป็นคนใหม่ไปแล้ว เช่น วันนี้ค่ะ เราอาจจะอยากได้บ้านหลังใหม่ สมมุติเนาะ แล้วเราเอาภาพบ้านนะคะ ใครเคยทำบ้าง พวก Dream Board หรือ Vision Board อะไรเงี้ย ที่เอาภาพนั้นนะคะ มาแปะ แล้วก็แปะอยู่อย่างนั้นน่ะ หลายปี แต่สิ่งนั้นน่ะ มันไม่เกิดขึ้น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราอะทำโดยที่เราอะค่ะ ไม่ได้ใส่ความรู้สึก เราทำเพราะมีคนบอกว่าทำสิ่งเนี้ย แล้วมันดี ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดี และนั่นก็เป็นเรื่องดี ทุกคนอยากรวย นั่นก็เป็นเรื่องดี แต่เราทำอะ แล้วเราไม่รู้สึก เราก็ไปหาภาพบ้านสวยๆมาใช่ปะ เอารถซุปเปอร์คาร์มา แล้วเราก็มาแปะบนกระดาน แต่เราไม่รู้สึกอะ point ของการส่งคลื่นออกไปที่จักรวาล หรือว่าสนามพลังงานนั้นนะคะ คือ vibration คือคลื่นความถี่ สนามพลังงานนั้นไม่มีภาษา เขารับรู้ไม่ได้นะคะ ว่าคุณอยากได้บ้านแบบไหน เพราะว่าทุกคนมาต่างศาสนาถูกไหม คนบนโลกนี้ต้องกี่ หกพัน ล้านคน เออ คือมาจากจากหลายศาสนา มาจากหลายความเชื่อ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งเดียวที่รับได้คือความถี่ เพราะความถี่อ่ะ มันเป็นภาษาของจิต ความถี่คือภาษาของจิต นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆ คือความรู้สึก ความรู้สึก ทุกคนมองภาพตามฟ้านะ ถ้าวันนี้ คุณมีบ้านหลังใหญ่ ตามที่คุณต้องการเลย มันสวยมาก คุณอยู่หน้าบ้านหลังนั้นอะ แต่คุณอยู่คนนั้น อยู่ตรงนั้นอะ คนเดียว คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะอยากได้บ้านหลังนี้ไหม คำถามคือ ทำไมวันนี้คุณถึงอยากได้บ้านหลังใหญ่ เพราะมันทำให้คุณนอนสบายขึ้นใช่ไหม มันทำให้ครอบครัวคุณสบายขึ้นใช่ไหม ทำไมคุณถึงอยากมีสระว่ายน้ำในบ้าน เพราะมันทำให้คุณเล่นกับลูกคุณได้ใช่ไหม มันมีสนามหญ้าให้ลูกคุณเล่นใช่ไหม ทำไมวันนี้คุณอยากถูกหวย สามสิบ ล้าน เงิน สามสิบ ล้านมากองตรงหน้า แต่ว่าร่างกายคุณสมมติคุณนอนติดเตียงอะเงิน สามสิบ ล้านนั้นมีความหมายไหม เงิน สามสิบ ล้านนั้นไม่มีความหมาย เงินจะมีคุณค่าเมื่อมันถูกใช้ ถูกใช้กับอะไร มากกว่า ถ้าวันนี้ฟ้าถามว่าทำไมคุณถึงอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งถูกได้เงิน สามสิบ ล้าน หลายคนจะบอกว่าเอาไปใช้หนี้ เพราะวันนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอิสระในการใช้ชีวิตใช่ไหม คุณยังต้องทำงานเพื่อจะหาเงินมาใช้หนี้ใช่ไหม ทั้งๆที่ตอนนี้คุณอาจจะอยากไปกินข้าวกับลูก คุณอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ เพราะว่าวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบบ้านหลังนี้มันไม่สะดวกสบายเลยอะ อยากมีเงินซื้อของเล่นให้ลูก อยากให้ลูกเรียนที่ดีๆ ใช่ไหม และอันเนี้ยมันคือคลื่นความถี่ที่อยู่หลังคำว่าเงินนะคะ ที่ทุกคนอะ ต้องตอบตัวเองให้ได้ ว่าทำไมอะถึงอยากได้สิ่งเนี้ย ทำไมถึงอยากได้เงินจำนวนเนี้ย ทำไมถึงอยากได้รถคันเนี้ย เพราะถ้าคุณหาเหตุผลเบื้องหลังสิ่งนั้นไม่ได้ มันไม่มีความถี่ มันไม่มีแรงสั่นสะเทือน มันไม่มีแววตาของคนที่คุณรักอะที่เขามีความสุขกับสถานที่นั้น มันไม่มีแววตาของลูกคุณที่เขามองมาในวันที่แบบคุณพาเขาไปเที่ยวอะ มันไม่มีไวเบชั่น มันไม่มีคลื่นความถี่ มันมีแค่ภาพบ้านแล้วมันไม่มีความหมาย ทุกคนเข้าใจฟ้าไหม เรื่องบางเรื่องไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้คุณอยากได้เงินเท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะจะเอาเงินนั้นน่ะไปทำอะไร แล้วเหตุผลหลังจากนั้นน่ะ คือคลื่นความถี่ คือความรู้สึก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะลึกมากกว่าแค่ว่าคุณหาภาพแบบไหนมาแปะบนวิชั่นบอร์ดคุณ แต่คุณรู้สึกยังไง กับเหตุการณ์ที่คุณน่ะอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ อันเนี้ยสำคัญมาก แล้วคุณรู้ไหมว่ากุญแจในการปลดล็อกที่จะทำให้ภาพนั้นน่ะมาเกิดกับคุณจริงๆคืออะไรรู้ปะ คือการที่คุณน่ะสามารถเห็นคุณค่าและขอบคุณสิ่งที่อยู่ในปัจจุบัน เพราะอะไร เพราะถ้าวันเนี้ย คุณขอบคุณสิ่งที่ประสาทสัมผัสทั้งห้าคุณน่ะ สัมผัสไม่ได้ คุณจะขอบคุณเหตุการณ์ที่อยู่ในจินตนาการของคุณไม่ได้ คุณฟังฟ้าอีกทีนะ ถ้าวันนี้คุณขอบคุณสิ่งที่คุณสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าตอนเนี้ย ไม่ได้ คุณจะขอบคุณสิ่งที่มันอยู่ในอนาคตไม่ได้ เพราะสิ่งที่อยู่ในอุดมคติอะค่ะ มันผ่านความเชื่อเยอะมาก ฟ้าถึงต้องบอกว่าเฮ้ยมีมีการทำสมาธิเท่านั้นเลย ที่จะทำให้ทุกคนอะ ก้าวข้ามผ่านจิตพิเคราะห์ของตัวเองได้ หมายความว่าอะไร ถ้าวันเนี้ย เรามีเงินเดือนหมื่นห้าที่ก็แบบก็ยังแบบเดือนชนเดือน แต่เรามีความฝันน่ะว่าเราอยากได้บ้านหลังใหญ่อะ และเราบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนรวย คำถามคือในวันที่คุณเงินเดือนหมื่นห้าแล้วบอกว่าฉันรวยอะคุณรู้สึกปะ ไม่รู้สึก คุณจะค้านว่ามันจะรวยได้ยังไง ทุกวันนี้ยังเดือนชนเดือน ถูกปะ อันนี้คือจิตพิเคราะห์ อันนี้คือความเชื่อที่เราจะต้องทำสมาธิเพื่อก้าวข้ามผ่านตรงเนี้ย คือเหมือนเปลี่ยนคลื่นสมองให้ไอ้ความแบบ เฮ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันก็เป็นแค่มนุษย์เงินเดือน มันเบาลง และเราสามารถที่จะ ใส่ข้อมูลอันใหม่ไปได้ว่าแบบ เฮ้ย เธอรวยนะ แต่พอยคือ <coughs> การที่คุณน่ะจะต้องรู้สึกแล้วขอบคุณเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ ที่มันยังไม่เกิดให้ได้อ่ะ คุณต้องขอบคุณวันนี้ให้ได้ ถึงวันนี้คุณจะโคตรไม่ชอบงานนี้เลยอ่ะ คุณจะรู้สึกแบบเฮ้ยเงินเดือนหมื่นห้าคือเดือนชนเดือน แต่คุณอย่าลืมนะ เงินเดือนหมื่นห้าทำให้คุณอิ่มท้องนะ คือเงินที่เลี้ยงลูกคุณนะ คือเงินที่คุณเอาไปจ่ายค่าโทรศัพท์แล้วมาดูฟ้าอยู่ตอนนี้ ถึงแม้จะเดือนชนเดือนน่ะ แต่มันก็ทำให้คุณน่ะมีชีวิตต่อไป ถึงบ้านหลังเนี้ย มันจะไม่ใช่บ้านหลังใหญ่อะ แต่เขาให้ความอบอุ่นกับคุณนะ ในวันที่ฝนตกอ่ะ อย่างน้อยคุณไม่เปียก ในวันที่อากาศมันโคตรร้อนเลยอ่ะ อย่างน้อยคุณหลบอยู่ในบ้านหลังเนี้ย แล้วเนี่ยคือการที่เราอ่ะเห็นคุณค่า มันจะต้องเห็นก่อนทุกคน เพราะถ้าเราไม่เห็นน่ะ เราจะขอบคุณสิ่งนั้นไม่ได้ ถ้าเราไม่เห็น เราจะขอบคุณสิ่งนั้นไม่ได้ เขาจะไม่มีตัวตนในสายตาเรา ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของร่างกาย เราจะไม่สามารถขอบคุณร่างกายของเราได้ ทั้งๆที่เขาอะทำงานด้วยความปกติสุขอะให้เราทำงานหาเงินเลี้ยงชีพ หรือว่ามีชีวิตที่ดีทุกวันเนี่ย ก็คืออาศัยการทำงานของร่างกาย เลือดทุกหยดลมหายใจ ทุกระบบทำงานสอดประสานเพื่อให้เราอะดำเนินต่อไป แล้วเนี่ยคือการเห็น เห็นคุณค่า เห็นเขา เห็นคุณค่าของลมหายใจ คุณรู้ป่ะคนที่แบบเห็นคุณค่าของลมหายใจมากที่สุดคือใคร คือคนที่กำลังจะไม่มีลมหายใจแล้ว คนที่กำลังจะตายแล้วอะถึงจะรู้คุณค่าของลมหายใจ คนที่กำลังจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วอะถึงจะเริ่มค่อยๆเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ ของความรัก ของเพื่อนมนุษย์ ของความสัมพันธ์ในครอบครัว คนที่จะเริ่มเห็นคุณค่าของร่างกายอะแล้วเริ่มขอบคุณร่างกายที่ยังมีชีวิตอยู่ คือคนใกล้ตาย คือคนที่เคยแบบเจอเหตุการณ์ที่แบบเกือบเอาชีวิตไม่รอดอะหรือว่าได้เจอโรคร้าย ได้รู้ว่าชีวิตเนี้ยมันมันโคตรมีความหมายเมื่อรู้ว่าอาจจะอยู่บนโลกเนี้ยได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าสิ่งสิ่งนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะ ร่างกายคุณนะศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์มากกว่าที่คุณคิด แล้วโลกใบนี้รักคุณมากกว่าที่คุณคิด โลกใบนี้คือโลกแห่งความอุดมสมบูรณ์ ทำไมฟ้าถึงบอกว่าเป็นโลกแห่งความอุดมสมบูรณ์รู้ไหม ถ้าวันนี้คุณไม่เหลือเงินสักบาท ไม่มีเงินสักบาท แต่คุณเดินเข้าไปหาธรรมชาติ คุณเดินเข้าป่าก็ได้ มันจะมีกล้วยให้คุณกิน มันจะมีเผือก มีมัน มีผลไม้ให้คุณกิน คุณจะไม่ตาย พอถ้าจะคุณจะตายอ่ะ มันจะมีชนเผ่าที่แบบไม่รู้จักเงิน ไม่รู้จักอะไรเลย แต่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ มันมี เพียงแต่ว่าวันนี้เราชิน เราชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วเราคิดว่าแบบ เฮ้ย ถ้าไม่มีสิ่งนี้เราต้องตายแน่ๆเลย จริงๆไม่ตาย ธรรมชาติไม่เคยอยากให้คุณตาย ธรรมชาติไม่เคยอยากให้คุณตาย เขาอยากให้คุณมีชีวิตอยู่ต่อ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะวันที่เด็กคนนึงอ่ะ คุณจินตนาการนะ แม่เนี่ยท้องลูกใช่ไหม แล้วก็คลอดลูกออกมา เด็กคนนึงเกิดมา ร่างกายของผู้หญิงคนนึงอ่ะ ผลิตน้ำนมอ่ะ เพื่อให้เด็กคนนึงอ่ะ มีชีวิตอยู่ได้อ่ะ คุณรู้ป่ะ ในภาวะสงครามอ่ะ ที่ไม่ไม่สามารถใช้เงินตรงไหนได้เลย ไม่มีอาหารเลย แต่เด็กอ่ะ ไม่ตาย เพราะเด็กอ่ะมีนมแม่ ธรรมชาติกำลังจะบอกว่าให้คุณอยู่ต่อไป ชีวิตมีความหมาย เพราะฉะนั้นวันนี้อะค่ะ เห็น เห็นคุณค่า เห็นคุณค่าของร่างกาย เห็นคุณค่าของลมหายใจ เห็นคุณค่าในทุกสิ่งที่มันอยู่รอบตัวคุณอะ มันทำให้คุณอะเป็นคุณทุกวันนี้ แล้วเมื่อวันที่เราอะ ขอบคุณสิ่งที่เรามองเห็น ซาบซึ้งกับทุกอย่าง ที่เราสัมผัส ข้าวทุกเม็ด น้ำทุกหยด เขาหล่อเลี้ยงคุณนะคะ ธรรมชาติหล่อเลี้ยงคุณ เราคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เราไม่ได้แยกจากธรรมชาติ เมื่อนั้นน่ะ คุณจะรับรู้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่คุณตามหามาทั้งชีวิตอะ มันคืออยู่ในตัวคุณหมดแล้ว เพียงแต่ว่าคุณมองไม่เห็น คุณไม่เห็น เมื่อไม่เห็นก็ไม่มี เมื่อไม่เห็นก็ไม่มี เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าอยากให้ไม่ว่าทุกคนจะอยากอะไรก็ตามแต่ ฟ้าเชื่อว่าทุกคนน่ะอยากมีชีวิตที่ดีแหละ แล้วมันก็เป็นเรื่องดีมากๆด้วย ถ้าอยากให้ภาพนั้นเกิดขึ้นในชีวิตกับเราจริงๆ คุณต้องขอบคุณทุกเรื่องที่อยู่ในปัจจุบันนี้ ให้ได้ เมื่อคุณขอบคุณทุกสิ่งที่ประสาทสัมผัสทั้งห้าคุณสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะ คุณจะสามารถขอบคุณเหตุการณ์นั้นในอนาคตได้ แล้วสิ่งนั้นจะมาเกิดขึ้นในชีวิตของคุณจริงๆค่ะ